ฉันขอขอบคุณเงินมากมายที่เข้ามาหาฉันในทุกๆวัน ขอบคุณยอดเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกเหรียญบาท ทุกเหรียญสตางค์ทุกเหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาท เหรียญหนึ่งบาท เหรียญสองบาท ขอบคุณยอดเงินทั้งสกุลไทยและ ยู เอส ดอลลาร์และทุกๆค่าสกุลเงินที่ใช้ในโลก ขอบคุณเงินมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันเป็นคนที่มีความสุข เงินก็อยากมาหา ทุกๆวัน เงินพาเพื่อนมามากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณเงินมากมายของฉัน ฉันได้รับเงินมากมายในทุกๆวัน ฉันมีความสุขมาก ฉันใช้จ่าย ฉันแบ่งปัน ฉันเบิกบาน ฉันใช้เงินในการสร้างคุณค่า ฉันใช้จ่ายทุกอย่างเพื่อสร้างคุณค่าและสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างทุกๆคน เงินเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย นับเพิ่มพันทวี มากมายขึ้นทุกๆวัน ทุกๆวัน ฉันมีเงินเหลือเฟือ ฉันเป็นคนมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน โดยเฉพาะทางด้านการเงิน ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันมีความสุขมาก ฉันเป็นคนมีเงินมาก มากมาย ฉันมีสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเยอะแยะ ฉันมีความสุขที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบข้างฉัน นับวันจะเพิ่มพูน เพิ่มทวี มากมาย อุดมสมบูรณ์ขึ้นในทุกๆวัน ทุกๆวัน ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน เงินมักจะพาเพื่อนๆมาหาฉันอยู่สม่ำเสมอ เนืองๆ และมากขึ้น มากขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีความสุขมาก ฉันได้รับเงินมากมายในทุกๆวัน ทุกๆสิ่งที่ฉันทำ แปรเปลี่ยนไปเป็นยอดเงินที่เข้ามามากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหยิบจับและคิดริเริ่มที่จะทำ นำเงินเข้ามาให้ฉันมากมายมั่งคั่ง ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันสำเร็จ ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุด ฉันเป็นคนเบิกบาน ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันคิดอย่างไร วางแผนอย่างไร ฉันมักจะได้ในสิ่งนั้นเสมอๆ ในไม่นาน ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งที่ฉันคิด มักจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยให้ฉันเสมอ ฉันขอบคุณเงินมากมายที่รายล้อมฉันในทุกๆวัน ไปที่ไหน หยิบอะไร เปิดอะไร ไม่ว่าจะจับอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพื่อน ล้วนทำเงิน ล้วนนำเงินมาให้กับฉันมากมายทุกอย่าง ฉันมีเพื่อนที่ดีที่สุด เงินคือเพื่อนของฉัน ฉันรักเงินตราทุกประเทศมากมาย ฉันขอบคุณเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเพื่อนคนนี้อย่างจริงใจ ฉันใช้จ่ายเงินไปในทุกๆอย่าง ทุกๆด้านอย่างมีคุณค่า อย่างสมเหตุสมผล ฉันใช้จ่ายและฉันนำเงินที่ฉันมีนี้มาแบ่งปัน ซื้อของเพื่อแบ่งให้ผู้คนอื่นๆรอบตัวของฉัน ผู้คนที่อยู่รอบตัวของฉัน มักจะได้รับสิ่งที่ฉันตั้งใจให้ในสิ่งที่ดีเสมอๆ ทุกคนที่อยู่รอบตัวของฉัน ล้วนมีความสุข ล้วนสุขภาพดี และทุกคนจะมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น สามารถจัดการในด้านการเงินของเขาให้ดีขึ้นดีขึ้นในแบบที่ฉันทำ ฉันมักจะแนะนำทุกคนให้รักเงินและขอบคุณเงิน ปฏิบัติต่อเงินที่เรามีอย่างดีที่สุด ด้วยความรัก ด้วยความจริงใจ ทุกคนที่ได้รับคำแนะนำจากฉัน ล้วนมีเงินเพิ่มขึ้นมากมายมากมายเหมือนฉัน ฉันรักเงิน เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลาในทุกๆวัน ฉันรักเงินมาก และฉันก็รู้ว่าเงินก็รักฉันเช่นกัน เงินรักคนที่มีความสุข เงินรักคนที่รักตัวเอง ก็ฉันนี่แหละ ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสุข ฉันฝึกโยคะในรูปแบบที่ฉันชอบทุกๆวัน ฉันมีความสุขที่สุดตั้งแต่ตื่นนอนมา ฉันขอบคุณเงินตอนตื่นนอน และ ตอนที่ฉันกำลังจะนอนหลับ ฉันก็ขอบคุณเงินก่อนที่ฉันจะนอนหลับ ฉันทำแบบนี้ในทุกๆวัน ทุกๆคืน ฉันคิดและฉันฝันถึงเงินเพื่อนรักของฉัน ฉันรักเงินตราทุกบาททุกสตางค์อย่างมากมาย ฉันรักเงินและฉันรู้ว่าเงินก็รักฉัน ฉันรักเงินมากมาย เงินนำมาซึ่งสิ่งดีๆในชีวิตของฉัน ฉันมั่งคั่ง ฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันร่ำรวย ฉันสุข ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ฉันมีพลังงานมหาศาลมากมายที่จะแสดงศักยภาพส่วนตัวของฉันออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แสดงศักยภาพของฉันออกมาเพื่อนำพาและเพื่อแก้ปัญหาสุขภาพและปัญหาอื่นๆของบุคคลรอบข้าง ใครที่ได้อยู่ใกล้ฉันมักจะได้รับความสุขกลับไปเสมอๆ ฉันรักทุกคน ฉันบอกให้ทุกคนรักเงินเช่นเดียวกับฉัน เพราะเงินคือเรื่องสำคัญที่เราต้องใช้ในการใช้ชีวิตของเรา ลำดับแรกเราจำเป็นต้องมีเงิน และตอนนี้ฉันมีเงินแล้ว ฉันขอบคุณเงินมากมาย เงินมากมายรอบตัวรายล้อมฉัน ฉันสามารถเอาไปทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ให้กับผู้คนรอบข้าง ให้มีความสุขเช่นเดียวกับฉัน ให้พบเป้าหมายในชีวิตได้เช่นเดียวกับฉัน เมื่อเขาทุกคนสบายใจและมีความสุข เงินจะหลั่งไหลตามมาเอง เงินจะนำมาซึ่งความสุขที่มีมากขึ้น ซึ่งความเบิกบานที่มีมากขึ้น เราต้องมีพื้นฐานเริ่มมาจากการทำทุกอย่างด้วยความสุข และความสุขของเรานั่นแหละจะนำมาซึ่งเงินทองมากมาย เงินถือเป็นตัววัดค่าความสุขของทุกๆคน ฉันมีเงินมากมาย ฉันมีความสุขอย่างที่สุด ฉันเบิกบาน ฉันร่าเริง ฉันมีพลัง ฉันรักเงิน ฉันขอบคุณเงิน ขอบคุณเงินมากมาย ฉันขอบคุณเงินมากมายที่รายล้อมรอบตัวของฉัน เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลาทุกทิศทุกทาง ขอบคุณเงินมากมาย ขอบคุณเงินอย่างที่สุด ฉันรักเงิน ฉันขอบคุณเงิน ทุกวันก่อนนอนและตอนเช้าที่ตื่นมา ฉันรักเงินอย่างที่สุด ขอบคุณเงินทองมากมายที่ล้อมรอบตัวของฉัน ฉันขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ